เฮ้ย yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Wuthering Waves นะครับผมก็มีหลายคนถามกันในไลฟ์เยอะพอสมควรเลยนะครับ เรื่องการเพิ่ม Data Bank ทำยังไงถึงจะขึ้นไว Data Bank ตันทำยังไงดี แล้วก็การฟาร์มเซตใส่ให้กับตัวละครในแต่ละตัวนั้นนะนะครับเขาใส่กันยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้ก็จะอธิบายให้ทั้งหมดเลยนะครับก่อนอื่นขอพูดถึงระบบ Data Bank ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งระบบนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญในเกม Wuthering Waves มาก ๆ เลยนะ ยิ่งถ้าเกิดเรามีเลเวลสูงขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ เราก็จะได้ Echo ในระดับที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยตอนแรกเนี่ยเราก็จะได้ Echo ในระดับสีเขียวเนาะ แล้วก็จะเริ่ม drop สีฟ้าเนี่ยในเลเวลที่ ห้า drop สีม่วงในเลเวลที่ แปด แล้วก็เชื่อว่าอาจจะมีบางคนติดตรงนี้ก็ได้นะ คือไม่สามารถที่จะเพิ่มเลเวล Data Bank ได้นะครับ นั่นเป็นเพราะว่านายต้องไปทำ quest โลกให้เสร็จก่อนนะครับ ก็คือมันจะเป็นโซสาม phase อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ค่อยจะได้ ต้องทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ คือมันจะขึ้นชื่อ quest นี้เลยนะ นี่ครับ เราก็ต้องไปเช็คในนี้ก่อน แล้วก็เลเวล Union ของเรานะครับ ต้องเป็นเลเวล ยี่สิบ ด้วยนะ ถึงจะอัพเลเวล Data Bank ไปต่อได้นะครับ เมื่ออัพไปถึงเลเวล สิบห้า แล้วเนี่ย มันก็จะเริ่ม drop ทองแล้วเนาะ มันก็จะติด quest นี้อีกนั่นเองนะครับ คือไม่สามารถขึ้นเลเวล สิบห้า ได้ นั่นเป็นเพราะว่านายก็ต้องไปทำ quest โลกก่อนเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วเลเวล Union ของเราเนี่ยต้องเป็นเลเวล สามสิบ ด้วย ถึงจะขึ้นเลเวลตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เลเวล Data Bank จะตันอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ไม่สามารถที่จะขึ้น สิบเก้า ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าติด quest นี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอเนื้อเรื่องกันต่อไปเนาะ รวมไปถึง Union ของเราเนี่ยอาจจะต้องทำถึงเลเวล สี่สิบ ด้วย คำถามคือแล้วจะเพิ่มเลเวล Data Bank เร็วๆเนี่ยมันทำยังไงล่ะ ถ้าเป็นของผมนะ ก็จะเปิด Echo Gallery เลยครับ แล้วก็ไล่ตีเลยนะ อะไรที่เป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับ แสดงว่าเรายังไม่ได้ตีนั่นเองอะเนาะ เราก็ไปไล่ตีให้หมดโดยการกดไปที่อะไรเอ่ยนะครับ สมมติตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยนะครับ ผมก็กดไป แล้วก็ track แล้วก็ detect พอ detect ปุ๊บเขาก็จะ mark เลยนะครับว่ามอนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็ warp เสาไปตีได้เลยนะครับ อะไรประมาณนี้ สิ่งที่จะเพิ่มเลเวล Data Bank ได้ก็คือตัวที่เรายังไม่ได้ตี ตัวที่มีในระดับสูงกว่า อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติตัวเนี้ยมันเป็นระดับสีเขียว ถ้าเราตีเราได้ระดับที่สูงกว่าเนี่ย ระดับฟ้า ระดับม่วง หรือระดับทองนะครับ เราจะได้เลเวล Data Bank ทั้งหมดเลยนะ พอนายตีหมดทุกตัวแล้วปุ๊บเลเวล Data Bank เริ่มที่จะตีแล้วแบบ drop ม่วงและผมก็จะมาไล่ตีอย่างนี้เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือตัวไหนที่เป็นระดับเขียวระดับฟ้าเงี้ยผมก็จะไล่ตีอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยจนกว่ามันจะ drop ม่วงแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับในกรณีเดียวกันสมมุติเลเวล สิบห้า และเริ่ม drop ทองและผมก็จะไล่ตีแบบเนี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับมันก็จะเพิ่ม Data Bank ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราฟาร์ม Echo มาเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะเอามารวม Echo ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวนี้ Level Data Bank ก็จะขึ้นด้วยนะ อีกหนึ่งสิ่งที่จะขึ้น Level Data Bank ได้นะครับ ก็คือม่อนแดง คือมันจะมีรัศมีสีแดงๆครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปตีเนี่ย มันก็จะมีโอกาส drop ทองค่อนข้างสูงเลยนะ วิธีการตีม่อนแดงมันอยู่ตรงไหนบ้างล่ะ สามารถที่จะเข้ามาในเว็บนี้ได้เลยนะครับ เป็นเว็บที่ผมใช้อ้างอิงมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเซตตัวละคร ไล่ตีม่อนแดงอะไรต่างๆ เว็บนี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ Wuthering Lab เดี๋ยวผมจะวางลิงก์เอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกันเนาะ เมื่อเข้ามาเว็บนี้แล้วเนี่ยนะครับ ให้เข้ามาดูที่คู่มือการฟาร์ม Echo ที่ดีที่สุด เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เนี่ยครับ อันนี้คือจุดม่อนแดงทั้งหมดเลยนะ อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาก็จะบอกพิกัดเลยนะ เราต้อง warp เสาตรงนี้แล้วก็เดินไปตรงบริเวณเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นม่อนแบบเนี้ย มีรัศมีแดงๆอยู่ แนะนำถ้าเกิดไปตีได้ก็ดีนะครับ มันก็จะมีอยู่ค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียวนะ เป็นสิบกว่าตัวนะครับตรงเนี้ย เยอะมากๆ เยอะมากๆ ถ้าเกิดจะให้สนุกกว่านี้นะครับ มันจะมีโหมด Co-op ด้วยนะ ซึ่งโหมด Co-op เนี่ย มันจะเปิดตอนที่ Union ของเราเนี่ย เลเวล ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะสามารถ Co-op กับเพื่อนได้ โดยเราจะพาเพื่อนไปได้เนี่ยสองคนนะครับ ในเรื่องของ Data Bank หวังว่าทุกคนก็น่าที่จะเข้าใจกันแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของ Data Bank นะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ต่อมานะครับ เรามาพูดถึงเรื่องการใส่เซตให้กับตัวละครกันดีกว่าเนาะ คือบางคนมีตัวละครแล้วครับ แต่ใส่เซตไม่เป็น ใส่ Echo ไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงดี เดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูกันละกันเนาะ Echo นะครับ ก็จะมีอยู่ ห้า ช่องด้วยกัน โดยช่องแรกนั้นเนี่ยนะครับ จะสามารถกดใช้งานได้ เมื่อกดใช้งานไปแล้วอ่ะ บางทีเราก็อาจจะแปลงร่างเป็นตัวนั้นๆ แล้วก็โจมตีศัตรูนะครับ หรือบาง Echo ก็อาจจะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับ โดยเซตที่เขานิยมใส่กันนะครับ มันก็จะเป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง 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 ตัวเลขเหล่านี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ มันคือตัวเลขอะไรวะเนี่ย มันคืออย่างนี้ครับ สมมติใส่เซต สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง คือคอร์สสี่ หนึ่งตัว คอร์สสาม สองตัว แล้วก็คอร์สหนึ่ง สองตัวอะไรประมาณนี้นะครับ หรืออีกเซตหนึ่งก็จะเป็น สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ใช่ไหม ก็จะเป็นคอร์สสี่ สองตัวเนาะ แล้วก็คอร์สหนึ่ง สามตัวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ละคอร์สเนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะ ไอ้คอร์สหนึ่งคอร์สสามคอร์สสี่เนี่ย คอร์สหนึ่งเนี่ยนะครับ ออฟหลักมันก็จะเป็นพวก เอช พี เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ Def เปอร์เซ็นต์ จะ drop อยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับออฟหลัก ถ้าเกิดคอร์สสามเนี่ยออฟหลักมันก็จะเพิ่มเข้ามาเนาะ ก็จะมีในส่วนของ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์ Regen Energy แล้วก็พวกความเสียหายตามธาตุด้วยนะครับ ส่วนคอร์สสี่อันนี้ก็คือของดีเลย มันก็จะมีในส่วนของอัตรา critical เข้ามาด้วย แล้วก็ crit damage มาอีกนะครับ รวมไปถึงฮิวแรงขึ้นด้วย อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างในแต่ละคอร์สนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อยากจะทำเซตตัวละครอะไรสักตัวนึงเนี่ย ผมแนะนำเว็บนี้เลยนะ Wuthering Lab เหมือนเดิมเลยนะครับ สมมุติเราอยากจะทำเซตคาคาโลเราก็เลือกเลย ในเว็บเนี้ยเขาก็จะแสดงทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skill อะไรต่างๆนะครับ อธิบายทั้งหมดเลยนะ แล้วก็นี่ครับ อันเนี้ยคือเซตของคาคาโลก็จะใส่เป็น full set ธาตุ Electro เลยนะครับ หรือธาตุไฟฟ้านั่นเองอะเนาะ โดยเขาเนี่ยก็จะแนะนำเป็น สอง เซต เซตแรก สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ก็จะมีคอร์สสี่ หนึ่งตัวเนาะ คอร์สสาม สอง แล้วก็คอร์สหนึ่ง สอง ตัวนะครับ สี่ หนึ่ง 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 เขาก็แนะนำแบบนี้เลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ส่วนไอ้ข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ มันก็คือ Echo ตัวแรกนะครับ ที่กดใช้งานนะฮะ ว่าใช้ตัวไหนเนี่ยมันดี ผมแนะนำเลยนะ ก่อนที่จะใช้งานนะครับ ให้เรากดเข้าไปในแต่ละตัวดูก่อน ว่ามันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง แล้วเราจะเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ สมมติ Echo อันแรกเราใส่เป็นอันนี้นะครับ พอเรากด skill Echo ปุ๊บ ก็จะแปลงร่างเป็น Tempest Mephis โจมตีด้วยธาตุไฟฟ้านะครับในแต่ละครั้ง แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ damage ไฟฟ้าให้กับตัวละครเราด้วยนะนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage Heavy Attack สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วิ อยากให้ทุกคนเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะ เลื่อนลงมาข้างล่างอีกเขาก็จะแนะนำนะว่าคอร์สสี่เนี่ยควรที่จะใส่อะไร อย่างเช่นอันนี้นะครับคอร์สสี่เขาก็แนะนำว่าควรที่จะเป็นอันนี้นะ อัตรา critical หรือ damage critical สามารถที่จะใส่ได้เลย คอร์สสามควรที่จะเป็น damage ธาตุไฟฟ้าก็คือ Electro damage คอร์สหนึ่งควรที่จะใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์และอันนี้คือออฟลองครับที่ควรจะมีในแต่ละชิ้นก็คือพวกอัตรา critical damage cri เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ Resonance Skill Damage Basic Attack เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คืออะไรกระแดะที่มันเกี่ยวกับ damage นะครับออฟลองควรจะมีนะครับอะไรประมาณนี้เนาะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนาะผมก็ใส่เป็น สี่ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง อยู่นะ อย่างแรกเลยช่องแรกก็ใส่เป็นคอร์สสี่เนาะเราก็เลือกคอร์สสี่แล้วก็ธาตุ เลือกธาตุที่เราต้องการจะใส่ ซึ่งคอร์สสี่เนี่ยเวลาเราใส่อะผมแนะนำนะ cri rate คือดีสุดแล้วในสำหรับผมนะครับเพราะเกมเนี่ยเราต้องทำ cri rate หนักๆ cri damage ให้ไปเอาในออฟลองก็ได้นะครับควรที่จะ cri rate หนักๆเลย อย่างต่ำเนี่ยต้องทำไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ cri damage อะควรที่จะประมาณ สองร้อย บวกถึงจะดี ชิ้นนี้ผมก็ใส่เป็น cri rate นะครับออฟหลักเนาะส่วนออฟลองเนี่ยก็ควรที่จะมีพวก cri damage cri rate เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ได้ แต่อันเนี้ยของผมมันมี เอช พี มาไงก็คือเลือดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะชิ้นเนี้ยก็คงจะต้องเอาทิ้งนะครับก็ต้องฟาร์มใหม่ต่อมานะครับคอร์สสามใช่ไหมเราก็เลือกคอร์สสาม แนะนำว่าให้เป็น damage ธาตุธาตุของเราคือ Electro เนาะเราก็ควรที่จะเลือก Electro damage bonus ถ้าเกิดธาตุไฟสมมุตินะเราก็ควรที่จะใส่เป็น Fusion Damage Bonus อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนออฟลองเหมือนเดิมเลยครับ ถ้ามี cri rate ด้วยยิ่งดีเลย cri damage เอ ที เค หรือไม่ว่าจะเป็น skill damage bonus อะไรก็ตามใส่ได้หมด ขอให้เป็นเกี่ยวกับเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของเรานะครับ Energy Regen สามารถใช้ได้ด้วยนะ เพราะการที่มี Energy Regen เนี่ยมันจะทำให้ skill อ่ะใช้งานได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาคอร์สสามเหมือนกันเลยครับ ก็ใส่เป็น damage ธาตุนะครับ Electro Damage Bonus ออฟลองก็เหมือนเดิมอะไรที่เกี่ยวกับ damage ต่อมาก็คอร์สหนึ่งให้เราเลือกคอร์สหนึ่งครับปึ๊บ แล้วเราก็เลือกเลย ก็ใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนออฟลองของผมก็จะเป็นประมาณนี้ อะไรที่เกี่ยวกับ damage วิชิ้นนี้มี cri rate ด้วยนะ cri damage basic attack เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคอะชิ้นเนี้ยนะครับ แล้วก็ต่อมาคอร์สหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับ ก็ใส่เป็นออฟหลัก เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับ damage ใส่ไปให้หมดได้นะครับ แล้วก็ผมจะเตือนอย่างหนึ่งนะครับ Echo ระดับทองเวลาจะอัปเกรดเนี่ย หรือการเพิ่มเวลนะครับ ให้อัพเลเวลสิบไปก่อนนะ เพื่อที่ว่าเราจะดูออฟลองนะครับว่ามันสวยหรือเปล่า อย่าเพิ่งไปอัพแบบตันเลยนะยี่สิบ ยี่สิบห้าเงี้ย เพราะหลังๆเนี่ยมันจะไม่พอนะครับ อันนี้คือเตือนไว้เลย มันจะไม่พอขาดมากๆ อย่างเช่นอันเนี้ยคือออฟลองไม่ดีเลย มี def มี เอช พี ซึ่งมันใช้ไม่ได้ ก็ไม่สมควรที่จะบวกต่อและอะไรประมาณนี้อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไปนะครับ เมื่อเราใส่เซตแล้วเนี่ย คือมันจะมีเอฟเฟกต์เซตด้วยนะ อย่างเช่น เราใส่ธาตุเหมือนกัน สอง ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มในส่วนของ damage electro แล้วก็ถ้าเกิดเราใส่ธาตุเหมือนกันหมดเลย ห้า ชิ้นเนี่ยนะครับ อย่างเช่นอย่างผมเนี้ยห้าชิ้นเลยเอฟเฟกต์มันก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีก ตรงนี้มันก็จะเพิ่มในส่วนของ Heavy Attack หรือการใช้ skill เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ไฟฟ้าเข้าไปอีก ผมก็แนะนำในแต่ละตัวเนี่ย คือใส่ ห้า ชิ้นไปเลยนะครับ อย่างเช่นอังโกะเนี้ยก็ใส่ไปเลยธาตุไฟ ธาตุไฟได้อะไรบ้างล่ะ ถ้าเกิดใส่ สอง ชิ้นก็จะเพิ่ม damage ธาตุไฟแรงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเกิดใส่ ห้า ชิ้นเนี่ย เมื่อเรากดใช้ skill damage ธาตุก็จะแรงขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของการเพิ่มเลเวล Data Bank ระบบ Echo ในแต่ละคอร์สเนี่ยเป็นยังไง ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่องของการใส่เซตให้กับตัวละครนะครับ อย่างที่บอกผมแนะนำเลยนะมือใหม่เนี่ยเว็บ Wuthering Lab สามารถที่จะไปดูข้อมูลในเว็บนั้นได้ อัปเดตตลอดครับเว็บเนี้ยแนะนำเลย ใครที่ดูคลิปแล้วสงสัยเรื่องอะไรสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไป ละ